นี่ใส่ทังสเตน5 กรัมนะ เรียบร้อยกัดทุกคนกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วครับ โหกัดดีมากครับทุกคน ไปเลยนะเนี่ยไปแล้วนะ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 วิ่งยาวเลยครับ เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยทุกคนเห็นไหมครับ ตามมาเน้นๆเลยนะผมส่งแบบสุดๆนะครับมันตามมาเป็นคลื่นเลยนะ ดูวิ่งดูวิ่งดิ เมื่อกี้ขึ้นมาจีบพอดีทุกคน นี่ครับ Beast Skipper โคตรเด็ดทุกคน สวัสดีนะครับทุกคน มา ทางนี้จะพามาเดิน street นะครับเป็นหมายถนนวิภาวดีนะ ริมถนนวิภาวดีครับเป็นแถวแถวลาดพร้าวนะข้างหน้านี้จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวทุกคน ก็หมายจะเป็นประมาณนี้เลยนะ หมายสวยๆ ทางนี้จะพามา เล่นผิวน้ำตรงหมายแหน่ตรงเนี้ยแล้วก็ไม่งั้นก็ Texas rig ครับเดี๋ยวลองดูว่าปลาจะกัดแบบไหนนะ ไปเดี๋ยวไปลุยกันครับผม มาทุกคนสวัสดีครับ เสียงจะดังๆหน่อยนะครับทุกคนวันนี้ ถนนวิภาวดีครับ กลางกรุงเลยนะ มาเดี๋ยววันนี้เอาเหี้ยมมาลอง เล่นดูครับ กับคัน นี่นะ Beast Skipper ครับ6 ฟุต 3นะ weight 86ครับผมตรงสายครับ จะลองมา skipping จะลองมาทอยมาเล่นเหยื่อตามเหน่พวกนี้นะครับ มาเดี๋ยวลองดูกันว่าจะหาตัวเจอไหมวันนี้กับ ช่อนกลางกรุงนะ ลองดูครับผม กัดทุกคน เจอครับเจอครับ เจอครับเจอครับ มีกัดนะมีอาการนะ เฮ้ย เฮ้ยหายว่ะ เรียบร้อยทุกคน กัดนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เช็ด โอ้เช็ด ช่อนบิน ช่อนบินทุกคน โอ้โหเหี้ยมน้อยนะ ส่งพักใหญ่แล้วว่า โอ้เบรกอ่อนไปนิดครับ ส่งพักใหญ่แล้ว เบ็ดไม่เปิดทุกคน นิดเดียวเองอะ เอาเรื่องเอาเรื่องครับกัดครับกัดนะ มีกัดนะทุกคน มีกัดนะครับมีกัดนะ เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยทุกคน เห็นไหมครับ ตามมาเน้นๆเลยนะผมส่งแบบสุดๆนะครับมันตามมาเป็นคลื่นเลยนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเชี่ย ตามมาเป็นคลื่นตั้งแต่นู่นเลยครับ โอ้ เช็ด โหมีหลายตัวนะครับตรงนี้นะ เชี่ยอะไรวะ กัดทุกคนกัดนะครับ ทุกคนกัดนะครับกัดนะนี่ ฟองพังเลยนะ เฮ้อเฮ้อของแท้ว่ะ ฮ่าฮ่า ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่กัดฟองแบบพังเลยนะ เป็นการแก้เกมทุกคน ด้วยเนี่ยนะวีสกิปเปอร์นะครับ คันจากค่าย Mahseer นะทุกคน วีสกิปเปอร์ อ่ะเดี๋ยวเก็บ ปลาขึ้นมาถ่ายรูปกันครับ ปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เรือตัวเสย ติดราวนะครับ แก้เกมนะผิวน้ำไม่กัด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใต้น้ำครับจากเหยื่อนี่นะ เหี้ยมทุกคน ใช้เป็นเหี้ยมนะครับ มา เหี้ยมน้อย เหี้ยมมินินะครับ Texas rig นะทุกคน เหี้ยมมินิ Texas rig ครับ เรียบร้อยกัดทุกคนไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาจิบพอดีนะครับ ดูวิ่งดูวิ่งดิ เรียบร้อยกัดทุกคนไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาจิบพอดีนะครับ ดูวิ่งดูวิ่งดิ เมื่อกี้ขึ้นมาจิบพอดีทุกคน ขึ้นมาจิบพอเจอเหยื่อปุ๊บซัดเลยนะครับเอาเลยนะ ไซส์ดีนะตัวนี้ เหี้ยม ขึ้นมาจิบพอดีทุกคน ซัดเลยครับ โหเป็นโลทุกคน เป็นโลเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห สวยๆครับ จังหวะกอผ่านขึ้นมาจิบพอดีซัดปึ้งเลยนะ เฮียมินิทุกคน สุดยอดกับงาน Texas rig ครับ เด็ดจัด เฮียมินิสำหรับ ผลงานเหยื่อ เฮียมินิแบบนี้เป็นเหยื่อผิวน้ำแต่เราเอามาใช้เป็นงาน Texas rig แบบนี้ไม่น่าเกลียดนะทุกคนแล้วปลากัดด้วยนะเนี่ยเป็นหมายมหาชนริมทางวิภาวดี ยังไงปลามันก็เคยโดนมาหมดแล้วครับแต่ว่าเฮียมเนี่ย กัดนะไม่ใช่ไม่กัดนะทุกคนลองปรับเปลี่ยนลองเอาไปใช้กันดูได้ครับมีผลงานแน่นอนนะ แล้วก็นี่ครับคันฝากไว้ด้วย Beach Skipper นะทุกคน เป็นคันจากค่าย Mahseer นะครับตัวนี้เป็น weight 8-16 นะงาน street ของเราเนี่ย สุดยอดเด็ดมากๆนะตัวนี้ นะครับ Beach Skipper โคตรเด็ดทุกคน เด็ดจัด ใช้ได้ต่อครับ เด็ดปากตรงที่มันฉีกออกหน่อยนะครับแล้วก็เกี่ยวได้เหมือนเดิม เหยื่อยางนะครับขาดอยู่แล้วนะแต่แบบ ขาดแล้วเราก็ยังหาวิธีใช้ได้ต่อทุกคนไม่ต้องทิ้งครับนี่ เหี้ยมมินิ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้คันจะเป็นของ Beach Skipper จากค่าย Mahseer นะทุกคน Beach Skipper 6 ฟุต 3ครับ ตัวนี้ weight 8-16 นะ6 ฟุต 3เซนดีๆครับคอยเหยื่อง่ายๆนะ สุดยอดครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันหาอีกสักแต้มครับ เมื่อกี้ไม้เดียวโดนเลยนะ ไม้เดียวโดนเลยครับเมื่อกี้ กับงาน Texas rig ส่งเหยื่อดีๆส่งเหยื่อเนียนๆเลยทุกคน6 ฟุต 3นะเป็นความยาวที่แบบพอดีมากกับงาน street นะครับ นี่ใส่ทังสเตน5 กรัมนะ เรียบร้อยกัดทุกคนกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วครับ โหกัดดีมากครับทุกคน ไปแล้วนะเนี่ยไปแล้วนะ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 วิ่งยาวเลยครับ เรียบร้อยทุกคน ติดอะไรอ่ะ โอ้โห หลุดเหรอ หลุดทุกคนมุดครับมุดเข้าป่านะ โอ้โห เห็นไหม อากาศโคตรดี ปล่อยวิ่งเยอะไปหน่อยครับ <laughs> ปล่อยวิ่งเยอะไปหน่อยนะ จะได้ทุกคน เห็นไหมครับเอาจริงเอาจริง ร้อยกัดทุกคนกัดนะครับ เออหลุด เช็ด ลงลูกกัดเลยทุกคน กัดดีมากครับแต่ไม่ค่อยอยู่นะ จบไปที่เรียบร้อยทุกคน ก็ วันนี้สรุปแล้วปลากัดดีมากนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ตัวนะเนื่องจากผมคิดว่าตัวมันน่าจะไม่ค่อยใหญ่ครับตัวเล็กๆนะมันกัดเหยื่อไม่ค่อยเข้า ก็ได้เป็น2ตัวได้2แต้มนะครับแต่ว่าปลากัดดีมากทุกคนกับ เหี้ยมมินินะใช้งานได้ดีเหมือนกันนะไม่ใช่เก่งแค่ปลานาเก่งแค่ปลาเขื่อนนะครับเหี้ยมมินิใช้งานหมาย street ในกรุงเทพแบบนี้ก็ได้นะครับผมไปลองปรับใช้กันดูนะกับงาน Texas rig หรือผิวน้ำได้หมดครับ แล้วก็คัน Beast Skipper เป็นคันตัวใหม่จากค่าย Mahseer นะตัวเนี้ยส่งเหยื่อดีมากทุกคนสังเกตได้ว่าตอนผมส่งเหยื่อเนี่ยผมแค่ตวัดผมแค่นิดเดียวมันคือไปลิฟต์เลยนะ มันเป็นคันที่ส่งเหยื่อดีมาก6ฟุต 3เล่น street ได้แบบคล่องแคล่วมากครับผม ลองใช้กันดูได้ โอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมจนจบนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ